ถ้าหัวสมองกลวงๆพวกแกคิดไม่ออกเว้ยก็คือซะว่าเป็นค่านายหน้า พวกแกมันก็แค่พนักงานระดับล่างรู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ การจะไล่พวกแกนะพนักงานระดับล่างออกไปมันไม่ใช่เรื่องยาก
ฉันว่าคุณกับพี่สาวของคุณคงอยู่ที่นี่ได้อีกไม่นาน
เฮ้ยพวกแกสองคนอ่ะมานี่ดิ เออไอ้หน้าบื้อสองตัวแหละมานี่
ครับ
เฮ้ยเร็วๆดินี่คนหรือเต่า วันเนี้ยเงินเดือนออกฉันจะมาจ่ายเงินเดือนพวกแก หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นั้นพอละ
แต่หัวหน้าครับที่ตกลงกันไว้อะคือวันละสี่ร้อยนะครับ นี่พวกผมก็ทำงานกันเป็นเดือนแล้วอะหัวหน้าจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไม ทำไม ฮะ ทำไม นี่แกลืมไปแล้วเหรอว่าใครรับแกเข้ามาทำงาน ฉันเว้ย ฉัน เพราะฉะนั้นถ้าฉันจะเอาเงินของพวกแก ไปใช้ส่วนตัวขอแบ่งไปสักนิดสักหน่อยมันจะเป็นไรไป
แต่หัวหน้าครับหัวหน้าเอาเงินผมไปเยอะขนาดเนี้ยผมจะเอาเงินที่ไหนไปส่งให้ที่บ้านล่ะครับผมมีลูกมีเมียที่จะต้องดูแล แล้วไหนจะแม่ที่กำลังป่วยนอนติดเตียงอยู่อีกล่ะครับหัวหน้าจะมาขอแบ่งเงินเดือนผมไปเยอะขนาดนี้ไม่ได้หรอกนะครับ
ปล่อยเว้ยอย่ามาจับปัญหาเยอะนักนะเบื่อจริงไอ้พวก drama ถ้าหัวสมองกลวงๆพวกแกคิดไม่ออกนะเว้ยก็คือซะว่าเป็นค่านายหน้า แล้วอีกอย่างลูกก็ลูกแกเมียก็เมียแกถ้าทำงานที่นี่ได้ก็ทำ ถ้าทำไม่ได้ ใส่หัวไปซะ
หัวหน้าครับลูกกับเมียผมอะก็ต้องรอเงินก้อนนี้อยู่ถ้าไม่มีเงินก้อนนี้ ลูกเมียผมจะอยู่ยังไงคืนเงินพวกเรามาเถอะนะครับ
ปล่อยปล่อยนะเว้ย นี่เตือนพวกแกสองคนแล้วนะ ถ้าไม่อยากโดนไล่ออก รีบใส่หัวไปทำงานซะเข้าใจไหม
นี่คุณคะ ฉันว่าคุณไม่ควรไปทำแบบนั้นกับพวกเขานะคะ
นี่แกเป็นใคร ยุ่งอะไรด้วย อย่านะเว้ยจะคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วฉันไม่กล้านะเว้ยต่อยเด็กเตะหมาท้าผู้หญิงต่อยถนัดนะครับพี่สาวฉันน่ะเป็นถึงผู้จัดการคุมงานที่นี่ถ้าพวกแกทุกคนที่เนี่ยอยากมีปัญหากับฉันน่ะ เอาดิ
นี่คุณไม่รู้เหรอว่าคุณเยลลี่เขาเป็น
พี่สาวเหรอคะ แล้วพี่สาวของคุณเนี่ยเขาเป็นใครเหรอคะ
ถ้าฉันบอกไปนะแกจะเฮ้ยเฮ้ยแม่ร่วงตกใจจนช็อกแน่ๆพี่สาวฉันน่ะชื่อส้ม เป็นผู้จัดการที่นี่ งแงงโอ้ยอึ้งอึ้งอึ้งกิมกี่เงียบกริบโธ่ อะไรอะไรทำอะไร งนเนาะ
ฮัลโหลค่ะ คุณผู้จัดการใช่ไหมคะ นี่คุณรู้ไหมคะ ว่าน้องชายของคุณเข้ามาก่อความวุ่นวายหน้าไซต์ก่อสร้าง ยังไงเดี๋ยวคุณเข้าไปพบฉันที่บริษัทด้วยนะคะ แล้วก็พาน้องชายของคุณเข้าไปพบฉันด้วยนะคะ
โธ่ ทำงี้แกนี่เห็นหลายเรื่องแล้วเนี่ยโทรหาใครโทรปลอมหน้าจอดำมืดเติบนี่นี่ดูฉันก็ทำได้โว้ย นี่ดู ฮัลโหลพี่ฮัลโหล พี่หนุ่มกันช่วยอะครับช่วยมาโหนกระสวยแถวนี้หน่อยมีผู้หญิงบ้าบอสองคนที่ไหนมันอยู่แถวนี้อุ้ยขี้โมนี่เป็นไงเหมือนกันเลยนี่หน้าจอมืดตึบอ่ะมองไม่เห็นในกอวกาศ
คุณเนยคะ ฉันว่าเราไปกันดีกว่าค่ะ
ค่ะคุณเยลลี่
บ้า
รีบไปไหนอ่ะ โอ้เน่นึกว่าโทเอ๊ะโทนึกว่าแน่อุ้ย บุ๋ย
ได้เงินแค่เนี้ยจะทำยังไงกันดีล่ะ
เราจะไปทำอะไรได้วะเรามันเป็นแค่คนงานไม่มีใครมาสนใจเราหรอก
เรื่องเงินเดือนของพวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เองค่ะ
นี่คือคุณเยลลี่เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาที่ดูแลสายงานที่นี่ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ฉันได้เห็นหมดแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวฉันจะเร่งทางบริษัทจัดการให้เลยนะคะ ใครที่ทำไม่ดีไว้ในบริษัทฉันฉันไม่เอาไว้แน่นอนค่ะ คุณผู้จัดการคะ
อืมเสียงดัง พี่สาวฉันไม่อยู่เอาไปคุยกับลูกค้าข้างนอกแล้วค่อยมาใหม่
ใครอนุญาตให้คุณเข้ามาในนี้ แล้วก็ช่วยเอาเท้าของคุณลงจากโต๊ะด้วยค่ะ
ไม่มีมารยาทเอาซะเลย
โอ้ นี่พวกแกสองคนอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่พวกแกยุ่งอะไรด้วยเนี่ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรฉันไงวะมาก็ดีละ ไปเอาน้ำเย็นให้ฉันแก้วหนึ่งไปโอ๊ยไม่เอาละไม่เอาละทำหน้าตกใจทำไมแก้วน้ำเย็นเปลี่ยนใจแล้วตอนนี้เอากาแฟดีกว่าขอเข้มๆไม่เอาน้ำตาลกลัวอ้วน
นี่คุณ
ทำไม พวกแกมันก็แค่พนักงานระดับล่างฉันจะบอกอะไรให้แกรู้นะว่าพวกแกไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่รู้จักที่ต่ำที่สูงพวกแกสองคนน่ะดีๆกับฉันไว้ดีกว่านะเชื่อดิเผื่อฉันน่ะใช้พี่สาวฉันน่ะขึ้นเงินเดือนให้ไงดียะ
ถึงฉันจะเป็นแค่พนักงานตำแหน่งเล็กๆแล้วมันจะทำไมเหรอคะ คุณเองก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดดูถูกหรือว่ามารังแกฉันได้หรอกนะ
เอางี้เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง พี่สาวของผมอะเนาะ เขาเป็นคนเก่งไอ้ผู้จัดการคนเก่าอะ มันโง่ คนโง่เลย พี่สาวฉันน่ะนะ ก็เลยแยกตำแหน่งมาได้แล้วหลังจากนั้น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  เขาก็ไล่ไอ้ผู้จัดการเก่า ออกไป <laughs> พวกแกสองคนอะ ระวังตัวระวังหัวระวังแขนระวังขาไว้แล้วกัน
อ๋อ ที่แท้แล้วเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง พี่สาวของคุณนี่สุดยอดไปเลยนะคะ
ใช่ เรื่องนี้มันแน่แช่แป้งอยู่แล้ว บริษัทเนี่ยนะนอกจากเจ้าของบริษัทแล้ว ก็มีพี่สาวของผมนี่แหละ ที่มีอำนาจสูงพอๆกับเจ้าของบริษัท เพราะฉะนั้นน่ะการจะไล่พวกแกนะพนักงานระดับล่างออกไปมันไม่ใช่เรื่องยากเข้าใจไปด้วยนะแต่ว่าฉันดูแล้วพวกแกก็ หน่วยการไม่เร็ว บ้านๆอ่ะแต่ก็ใช้ได้เอางี้ไหม พวกแกหาเงินให้ฉันสักหนึ่งแสนบาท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 แล้วฉันอ่ะใช้พี่สาวฉัน ฝาก แล้วก็ฝังพวกแก <laughs> ดูแลให้อย่างดีเลย ดีอะ
อืม ที่จริงข้อเสนอของคุณก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ฉันมาคิดคิดดูแล้ว ฉันว่าคุณกับพี่สาวของคุณคงอยู่ที่นี่ได้อีกไม่นาน
ทำไมวะ
ใครมาโหวกเวกโวยวายในห้องทำงานฉันเนี่ยน่ารำคาญจริงๆเลย
คุณหญิงพี่มาก็ดีแล้วจัดการสองคนนี้ผมเลยเอาเลยพี่พี่เอาอืออืออือหือขำแล้วพี่ปิดปากฉันทำไมเนี่ยอะไรอะไรก็พูดสิพี่พี่
แกจะโวยวายทำไมแกไม่รู้หรือไง ว่าคนเนี้ยคือใคร
เฮ้ยพี่ไปสนใจไหมก็แค่พนักงานระดับล่าง นี่นี่ล่างๆนี่พื้นพื้นเบเบพะโทนี่ยังไงพี่สาวฉันมาแล้วใหญ่เปล่าไงครับไงไงครับไงครับไงอ๋อ
ฉันบอกให้แกหุบปากยังไงล่ะแล้วก็อยู่เฉยๆคนเนี้ย
โอ้ยอย่างนี้เลย
คือคุณเยลลี่เจ้าของบริษัทที่เราสองคนกำลังทำงานอยู่นี่ไงล่ะ
ฮะอะไรนะ
บอกว่าเจ้าของบริษัท
อ๋อฮะ เจ้าเจ้า ผม ขอโทษครับคุณเยลลี่คือผมไม่ได้ตั้งใจเลยว่าเขารู้เท่าไม่ถึงการ
แหมแหมแหมเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังตีนเลยนะคะเนี่ย
แรง หลังมือก็พอครับ
ฉันให้เวลาพวกคุณหนึ่งชั่วโมง เอาเงินที่พวกคุณโกงพนักงานทุกคนมาคืนฉันให้หมด
เออ คุณเยลลี่คะ เมื่อกี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันค่ะอย่าถือสาน้องชายฉันเลยนะคะคุณเยลลี่เป็นคนใหญ่คนโต อย่าเอาเรื่องคนไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยนะคะ ฉันผิดเองละค่ะที่สั่งสอนน้องชายฉันไม่ดีอะค่ะเดี๋ยวฉันกลับบ้านไปอะฉันจะจัดการเขาเองค่ะคุณเยลลี่อย่าไล่เราสองคนออกเลยนะคะ
คุณส้มคะ เสียดายนะคะที่ฉันไว้ใจคุณมาตลอด ฉันไม่น่าให้ใจผิดคนเลย
เออคุณเยลลี่คะคือฉัน
พอเถอะค่ะคนโลภมากอย่างพวกคุณสองคนที่เที่ยวเอาเปรียบพนักงานคนอื่นไปทั่ว วันนี้แหละค่ะที่พวกคุณจะได้รับผลกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำไว้ ยังไงแล้วเนี่ย วันพรุ่งนี้ไปเจอกันที่โรงพักนะคะฉันจะเอาเรื่องพวกคุณให้ถึงที่สุด จะรีบไปไหนคะ แล้วอย่าคิดที่จะหนีนะ เพราะถ้าพวกคุณหนีแล้วก็ พวกคุณจะไม่เหลืออะไรเลย
เออ ไปสิฉันรออะไร เฮ้ยมันนี่ เร็ว